คุณป้าเรียกทานทานข้าวด้วยกัน โอ้กินข้าวกับหยังค่ะ
แกงแกงต่อ
แกงต่อ
โอ้แกงต่อ
คุณครูเคยกินมาจากแกงตอ
บ่บ่เคยกินจักเทื่อค่ะ มันเป็นจั่งใดตัวต่อ
นี่นะ
โอ้โตน
มันกินได้ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
โตนตอดก้นบักนั่นหมดแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ย
ต่อ
กินข้าวกับตัวต่อ
ต่อหัวเสียนั่นแหล้ว
เว้ยจะไปเอามาจากไสล่ะ
เด็กน้อยเขาไปเอามากับ
ติมันกินได้อยู่ติข้อยกินได้ได้จิ้งหรีด
โอ้ยกินได้แล้วเนาะ
กินได้แต่ขี้กระป๋อมบัดนั้นอ่ะลองกินให้เบิ่งได้เป็นหยังเป็นจั่งใดตัวตอน
เอากิน
แกงใส่หน่อไม้ติหรือเห็ด
เพื่อ
แกงใส่
แกงใส่หน่อไม้แกงใส่
หน่อไม้ส้ม
แกงอ๋อแกงใส่หน่อไม้ส้มอืม
กินอะไรผม
ขาวๆมันหยังเห็ดติ
หืม
ขาวๆเป็นเห็ดติค่ะ
นี่เราลูกต้อ
ลูกต่อเด่น
อ๋อติแต่ใครเบิ่งนะ
นี่ลูกต่อ
อันนี้คือลูกต่อสีขาว
อืม
เอ้าดำๆมันนี่โตหยัง
นี่แม่มัน
นี่มันมันเป็นแม่แจมัน
อ๋อ ใส่ใส่เบิ่งนะ
นี่แม่มัน
แล้วเนี่ยมัน แจมันแล้ว
โอ้ยแต่เคยเห็นเอาลองกินให้เบิ่งนะต่อเป็นจั่งใดรสชาติมันๆคือแมงขี้นูนบ่
ครับ
เด้
คือกันนั่นล่ะ
เด้
คือกันกับ
จิ้งหรีดอ่ะ
เด้เออ
คือกันกับลูกกันเพิงลูก
เด้
แตนเนี่ยนะครับ
กินได้แต่อันเอียงก็อันจิ้งหรีดก็กินเป็นอยู่แมงเอียงแมงขี้นูนเอียงกินเป็นอยู่แมงเอียงน้ำขี้ควายนี่แมงเอียงก็
แม่นอันกุจี้
เออกูที่ก็กินเป็นอยู่แต่อันนี้บ่เคยกินเป็นอาหารแปลกเลย
คนมาคอยเอามาขาย
โอ้หายากเลยครับเนี่ย
เด้
หายาก
เลย
เลยกินแต่แต่บ้านนอกล่ะ
เด้คือมีวิตามินอยู่เนาะมันขาวๆคือยังหนอนเนาะคือยังหนอนไผ่เนาะ
เอา อืม
เป็นอิหยังก็เป็น
เป็นคือกันกับอันดักแด้น่ะนะ
วิตามิน เออคือยังดักแด้ดักแด้ก็กินเป็นอยู่ไหมน่ะ
ครับมันแก่มาแล้วมันก็เป็นตัวสิ
เด้บัดนี้พวกเจ้ามาหับเด็กน้อยเด้
จ้า